นอกจาก labubu แล้วก็มีน้อง Molly นี่แหละที่ฉันชอบมากๆ วันนี้เราจะมา unbox น้อง Molly minion กันจ้า พอเห็นน้องครั้งแรกเนี่ยก็ตกหลุมรักน้องทันทีเลย แค่สีสันของกล่องเนี่ยก็น่ารักไม่ไหวแล้ว น้อง Molly minion ตัวนี้ฉันได้มาจาก Pop Mart สาขาไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งในราคาดีงาม เรามาดูกันดีกว่าว่าในกล่องน้องหน้าตาเป็นยังไง สิ่งแรกที่แกะออกมาแล้วเห็นเลยก็คือมือของน้องแล้วก็มีที่ตั้งแล้วก็มีการ์ด ของแท้แม่ให้มาแน่นอน โอ้โห ขนาดซองกันชื้นก็ยังเป็น Pop Mart ไอ้เจ้าสิ่งนี้น่าจะเป็นแว่นมินเนี่ยนที่น้องคาดอยู่บนหัว ส่วนนี้น่าจะเป็นรองเท้าของน้อง พวกเธอตัวจริงน้องน่ารักมากๆเลยนะ ถ้าใครชอบเล่นตุ๊กตา บี เจ ดี นะ รับรองชอบสิ่งนี้แน่นอน ความสูงของน้องก็ประมาณหนึ่งฝ่ามือ น้องสามารถบิดแขนบิดขาได้แล้วก็เปลี่ยนข้อมือได้ด้วยนะ แต่ฉันแอบเสียใจตรงที่ตาน้องมันขยับไม่ได้ ไอ้ฉันก็คิดว่าตาของน้องจะขยับได้เหมือนลาบูบูตัวใหญ่แต่ไม่เป็นไรจ้ะพวกเธอดูความน่ารักของน้องสิ ให้ทายว่าตัวที่สองตัวที่สามจะ